สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับพูดคุยกันต่อกับ เอ เอฟ ซี Champions League ครับช่วงนี้เตะกันยาวนะฮะทีมไทยของเราจะลงแข่งขันด้วยนะครับในวันนี้ราชบุรีเจอกับนำดินนะครับและก็พรุ่งนี้ก็มีอีกแบงคอกยูไนเต็ดเจอสลังงอมาเลเช่นกันแล้วก็ บี จี ประทุมเจอกับโปฮังสติลเลอร์เจอของแท้แล้วฮะ บี จี เอาแต่ก่อนอื่นครับพูดถึงเรื่องราวกันสักหน่อยสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับ JDT ยะโฮโรตซิมจบลงด้วยผลของชัยชนะจากฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่เฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับเป็นการวัดกันที่คู่ขี้สูสีจริงๆตาต่อตาฟันต่อฟันครับตำแหน่งต่อตำแหน่งครับต่างชาติเต็มทัพแข้งท้องถิ่นหนึ่งคนอาลิฟไอมานปะทะศุภณัฐเหมือนตาได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ไปแล้วนะครับว่าฟอร์มของศุภณัฐนั้นกลบอาลิฟไอมานมิดเลยนะฮะอันหนึ่งนี่อาลิฟไอมานนี่โดนเซนปตินามาเก็บกวาดด้วยนะเซนก็เป็นอีกคนที่ได้เรตติ้งสูงมากๆในเกมนี้นะครับซึ่งเกมนี้ทั้งหมดเนี่ยแบงค์ศุภณัฐเหมือนตาเป็นคนที่ได้เรตติ้งสูงที่สุดนะฮะที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับเป็น Man of the Match ในเกมนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับพิสูจน์แล้วนะฮะตรงกันข้ามฟากหนึ่งของอาลิฟไอมานที่บอกว่าคุณภาพทัดเทียมกันเนี่ยแล้วก็บางคนบอกเหนือกว่าด้วยซ้ำกลับกลายไปได้แค่ หกจุดสาม เท่านั้นทั้งที่ตัวสนับสนุนของเขาเพียบครับไจโร่เฮเวลเมนเดสขุมกำลังแกร่งเท่านั้นนะแต่เปรียบเทียบกันตรงๆของฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยใช้อาเซียนนะครับสามตำแหน่งนะเอเทลิตเซนปาตินามารวมไปถึงเซนิวอลนะฮะของอินโดนะส่วนโควต้าไทยเนี่ยถ้าท้องถิ่นจ๋าๆในศุภณัฐนะถ้านับบัตรประชาชนไทยด้วยในแคเนดูเก่าคนนี้ลุงเนก็แซวๆนะเฮ้ยเอ็งมาทำอะไรอยู่นี่เอ็งไม่ไปติดทีมชาติเหรอนะในช่วงคิงคัพนะเออก็แอบนึกเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ากติกาไปถึงไหนแล้วนะฮะเรื่องเขาจะมาติดทีมชาติเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ห้าสิบรายชื่อของอิชิแต่อย่างใดสำหรับดูเก่าก็พิสูจน์แล้วว่าระดับเอเชียนี่เล่นได้สบายท้องถิ่นจริงๆก็จะเป็นศุภณัฐที่ดวลกับอาลิฟไอมานเนี่ยผมนึกถึงเลยว่าแฟนๆมาเลพูดเอาไว้ว่าแทนที่ที่คุณจะใช้เงินในการจ่ายให้กับผู้เล่นต่างชาติยี่สิบคนนะคุณไปหานักเตะสักสิบตำแหน่งแล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้กับพวกนั้นดีกว่าเอาตัว top ๆไปเลยไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว JDT ก็โอกาสเยอะนะเพียงแต่ว่าเขาถูกปฏิเสธโดย New a t h l e t นะทำให้เกมมันเปลี่ยนไปอันนี้ต้องชมไปที่ New a t h l e t ด้วยนะครับแต่สถิติตรงนี้ของศุภณัฐเนี่ยเป็นที่โจษจันและกล่าวถึงอย่างมากในเอเชียนะเพราะตลอดทั้งเกมในศุภณัฐสัมผัสบอลไม่เยอะเลยนะฮะยี่สิบสาม ครั้งในเกมแบ่งเป็นผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่การสร้างสรรค์โอกาสการมีส่วนร่วมในศุภณัฐทำได้เยอะโดยเฉพาะจังหวะที่เขาตีเสมอนะฮะเอี้ยวยิงเน้นๆตรงนั้นงามมากแล้วก็เบียดปะทะนะครับกับแนวหลังระดับทีมชาติมาเลเซียนะฮะที่โอนสัญชาติมาฉีกกันกระจุยกระจายก่อนที่จะผ่านบอลให้เพื่อนยิงง่ายๆจุดเด่นเขาได้แสดงออกมาแล้วศักยภาพที่ได้ไป up skill ใน ลีกยุโรปเราเห็นชัดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ โอ เอช แอล จริงๆเขาเล่นได้นะเพียงแต่ว่าการสอดประสานกันของ โอ เอช แอล เนี่ยไม่เอื้อต่อเขาเท่าไหร่อย่างที่บางนะที่ผมวิเคราะห์เนี่ยกองกลางตัวเก๋าเลี้ยงเลี้ยงไปยิงเองก็มีไม่จ่ายวิ่งทะลุหลายครั้งต่อหลายครั้งนะอันหนึ่งมันเป็นเพราะว่าช่วงแรกๆที่ศุภณัฐไปเนี่ยเขาได้จังหวะหลุดเดี่ยวเยอะนะครับจากการที่เขาพยายามฉีกกองหลังนี่แหละคือจุดเด่นของเขาฉีกหนีกองหลังแล้วเพื่อนก็จ่ายแล้วโอกาสหลุดเดี่ยวอะไรเงี้ยแล้วเขาทำไม่ได้อาจจะเป็นความไว้อกไว้ใจส่วนหนึ่งของเพื่อนด้วยนะครับก็เลยดูจะไม่ประสบความสำเร็จใน โอ เอช แอล แต่เขานำประสบการณ์ตรงนี้กลับมาปรับใช้ในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าเกิดประโยชน์มากก็ต้องดูว่าต่อจากนี้จะมีโอกาสหรือเปล่าสำหรับศุภณัฐนะหลายคนมองแล้วว่าจะมีโอกาสในการออกไปเล่นยังต่างแดนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งลุงเนสัมภาษณ์เอาไว้ก็น่าละเหี่ยใจเหมือนกันเพราะว่าแกบอกว่าถ้าไปแล้วไม่ได้เป็นตัวจริงแกไม่ส่งไปละเออเพราะว่าเล่นอยู่กับบุรีรัมย์นี่ก็เลยเล่นระดับ เอ ซี แอล เหมือนกันนะครับถ้าจะไปญี่ปุ่นแล้วไปนั่งอะไรเงี้ยนะคิดว่าเมื่อถึงจุดสุดยอดจริงๆลุงเนอาจจะเปลี่ยนคำพูดก็ได้ตอนนี้กระแสของศุภณัฐดีมากนะฮะในระดับเอเชียนี่ฮะการแข่งขันฟุตบอลระดับท็อปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศุภณัฐเหมือนตาแห่งบุรีรัมย์คือราชาแห่งอาเซียนเนี่ยทุกครั้งที่ JDT ปะทะบุรีรัมย์จะกลายเป็นคู่ปรับตลอดกาลทุกการพบกันเต็มไปด้วยความเข้มข้นมีสิทธิ์อวดทีมฟุตบอลอาเซียนอยู่เสมอยอดเยี่ยมสำหรับฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศุภณัฐเหมือนตานักเตะที่สุดยอดและเอทลิตกำแพงเลือดเนี่ยศุภณัฐคือนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ดีที่สุดณเวลานี้จริงๆเนี่ยศุภณัฐครับอีโมจิเหงื่อแตกเลยฮะนี่จะเป็นพวกมาเลนะฮะบางคนก็บอกว่าหากเป็นเช่นนี้ JDT ก็ซื้อศุภณัฐเข้ามาร่วมทีมเลยชัดเจนว่าฝีเท้าเขายอดเยี่ยมกว่าอาลิฟไอมานเนี่ยใช่ใช่ JDT ควรซื้อศุภณัฐเห็นได้ชัดว่าคุณภาพเหนือกว่าตัวยุโรปด้วยซ้ำเนี่ยฮะน่าแปลกใจที่ไทยสร้างนักเตะแบบนี้ได้ยังไงฉันอยากเห็นใน JDT เนี่ยฮะต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะเลยฮะแฟนๆมาเลซึ่งโค้ชน่าจะได้ยินเรื่องราวนี้ครับซิโก้โมเนสผู้จัดการยะโฮสื่อก็ไปถามฮะถึงศุภณัฐนี่แหละซิโก้ก็บอกว่ายอมรับเลยว่าคุณภาพของศุภณัฐยากเกินจะรับไหวทำให้เราต้องกลับบ้านมือเปล่าโดยไม่มีแต้มใดๆเลยศุภณัฐไม่เพียงแต่เป็นผู้ทำประตูตีเสมอให้กับบุรีรัมย์ยังเป็นผู้สร้างสรรค์จังหวะเคลื่อนตัวและทำประตูชัยซึ่งก็สำเร็จโดยโรเบิร์ตซูเราคุยกันเรื่องศุภณัฐไปแล้ววันก่อนว่าเราไม่สามารถให้โอกาสเขาในกรอบเขตโทษเพราะพวกเขาจะสร้างโอกาสกองหน้าคนอื่นก็ทำประตูได้บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้สามารถเปลี่ยนเกมได้ซึ่งสื่อมาเลยบอกว่าเห็นได้ชัดว่าศุภณัฐยังคงเป็นฝันร้ายของแนวรับ JDT ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเสียประตูให้กับดาวรุ่งรายนี้มาแล้วหลายๆครั้งในเวทีระดับนานาชาติครั้งนี้อดีตกองหน้า โอ เอส แอล ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าเป็นนักฆ่าเงียบที่ไม่ควรมองข้ามนี่คือทางมาเลพูดถึงเยอะมากนะครับกับผู้นำหายนะมาสู่เกมอย่างศุภณัฐเหมือนตาคือถ้าเกิด JDT อยากได้จริงๆตามที่แฟนบอลเรียกร้องนะผมว่าก็น่าจะยากนะฮะเพราะว่าในเคสนี้เนี่ยลุงเนน่าจะมองว่า JDT ในระดับเดียวกันเว้นแต่ว่าอยากจะให้ไปโกยรายได้ที่นั่นนะน่าจะมหาศาลเลยทีเดียวแต่ว่าลีกมาเลน่าจะไม่ได้ยกระดับมากขึ้นกว่านี้เพราะว่า JDT นี่ไล่ถล่มคู่แข่งเป็นว่าเล่นตอนนี้ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แล้วนะฮะไม่แพ้ใครสามปีติดไม่น่าจะเป็นลีกที่น่าท้าทายเท่าไหร่นักนะถ้ามองตามความเป็นจริงนะนั่นคือเรื่องราวของบุรีรัมย์แล้วก็ศุภณัฐเหมือนตาเอาละเรามาสู่เรื่องราวของการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับโค้ชโย่งฟ้าลิขิตนำทีมบุกเจอนำดินใน เอ ซี แอล ทู นะฮะซึ่งโค้ชโย่งฮะบอกว่าเกมนี้เนี่ยสำคัญมากแต่ทีมของโค้ชโย่งบอกแล้วว่าได้เตรียมความพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้มาพอสมควรเกมเจอนำดินถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับความพร้อมฤดูกาลนี้ไทยลีกเปลี่ยนกฎมาใช้ผู้เล่นต่างชาติ ห้าบวกสอง นะก็คือมีผู้เล่นอาเซียนด้วยฉะนั้นแล้ว เอ ซี แอล โควต้าจึงไม่จำกัดเราจึงมีประสบการณ์ในการเจอกับทีมที่มีผู้เล่นต่างชาติมากอยู่แล้วเราพร้อมครับนะแกพูดถึงประโยชน์ในโควต้า ห้าบวกสอง ซึ่งจะต้องเจอกับนำดินที่มีต่างชาติเต็มทีมนะครับปีที่แล้วถ้าเราจำกันได้ที่เขาเจอแบงคอกอ่ะต่างชาติเขาแปดตำแหน่งนะเออแปด เก้าตำแหน่งเลยอ่ะแล้วก็เป็นทีมที่มีเหงียนซวนเซินนะครับราฟาเอลซันนะนักเตะจอมโหดทีมชาติเวียดนามอยู่ในทีมนี้ด้วยซึ่งตอนอุ่นเครื่องนะฮะเหมือนเหงียนซวนเซินจะกลับมาลงได้ยังไงติดตามเกมนี้ว่าจะมีรายชื่อของเขาหรือเปล่าซึ่งฝั่งของเหงียนครับฝั่งของนำดินเนี่ยโค้ชนำดินประกาศเลยครับว่าจะเอาชนะทีมไทยทีมนี้ได้ตอนนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับ เอ เอฟ ซี Champions League ทู แล้วราชบุรีเป็นทีมที่มีต่างชาติโดดเด่นมากมายอย่างไรก็ตามด้วยข้อได้เปรียบทางด้านสนามเทียนเจียงเราจะทำการคว้าผลการแข่งขันที่ดีในนัดเปิดสนามด้วยการมีนักเตะคุณภาพที่เป็นต่างชาติจำนวนมากรวมไปถึงนักเตะชื่อดังในประเทศด้วยนักเตะใหม่ปรับตัวได้ดีมีความยืดหยุ่นในการหมุนเวียนผู้เล่นในแต่ละนัดซึ่งฝั่งเขาเขามั่นใจมากเช่นเดียวกับสื่อของเขานะฮะสื่อของเขาพูดเลยว่าเกมนี้ราชบุรีจะต้องแพ้ให้กับนำดินนะ หนึ่งสอง แน่นอนสื่องั้นมองว่าราชบุรีไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งมากนักดังนั้นจึงมั่นใจเต็มร้อยว่าจะได้รับชัยชนะนำดินน่าจะใช้ผู้เล่นต่างชาติเป็นกำลังหลักในสนามหากนักเตะรับจ้างทำงานได้ดีคว้าสามแต้มเต็มอย่างแน่นอนนะฟันธง สองหนึ่ง ไว้งั้นไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งไว้จังสั้น <laughs> โค้ชโย่งฟ้าลิขิตให้แน่หนาแล้วก็โจนาธานเข็มดีรวมไปถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรขอให้จัดให้งามงามให้สมแก่ใจสุนทรีสักทีธนาวันนี้ร่วมเชียร์กันอีกครั้งครับกับราชบุรีเจอกับนำดิน สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องราวทั้งหมดคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า